เมื่อพระอานนท์หลีกไปแล้ว พระผู้มีพระภาคก็ทรงปลงพระชนมายุสังขารคือตัดสินพระทัยว่าจะปรินิพพานในอีก3 เดือนข้างหน้าในวันเพ็ญกลางเดือน6วันที่ทรงปลงพระชนมายุสังขารนั้นเป็นวันเพ็ญกลางเดือน3เกิดแผ่นดินไหวขึ้น พระอานนท์ซึ่งไปนั่งพักผ่อนอยู่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งไม่ไกลนัก เห็นเหตุอัศจรรย์เกิดแผ่นดินไหวเช่นนั้น สงสัยว่าอะไรเป็นเหตุให้แผ่นดินไหวจึงรีบเข้าเฝ้าพระศาสดาทูลถามเรื่องนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า เป็นธรรมดาอย่างนี้แหละอานนท์เมื่อตถาคตตรัสรู้ปลงพระชนมายุสังขารและนิพพานย่อมเกิดแผ่นดินไหวขึ้น พระอานนท์จึงทราบว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคทรงปลงพระชนมายุสังขารเสียแล้ว จึงทูลอาราธนาให้อยู่ต่อไปเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกเพื่ออนุเคราะห์โลก แต่พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธตรัสว่าช้าเกินไปเสียแล้ว พระองค์ทรงปลงพระชนมายุสังขารเสียแล้วไม่อาจกลับพระทัยได้ที่จริงได้เคยทรงบอกใบ้อย่างชัดเจนหรือนิมิตโอภาสแก่พระอานนท์มาแล้วถึง16ครั้ง16แห่ง คือที่เมืองราชคฤห์10ครั้ง10แห่งเช่นที่ภูเขาคิชกูฏเป็นต้นและที่เมืองเวสาลีอีก6ครั้ง6แห่ง คือที่อุเทนเจดีย์สัตตัมพเจดีย์โคตมะเจดีย์พหุปุตตะเจดีย์สารันทเจดีย์และปาวาและเจดีย์เป็นแห่งสุดท้ายเป็นความบกพร่องของพระอานนท์เองที่ไม่ได้เฉลียวใจทูลให้ดำรงพระชนอยู่ ที่จริง ถ้าพระอานนท์ทูลให้ดำรงพระชนอยู่ณสถานที่ดังกล่าวแห่งใดแห่งหนึ่ง ก็จะทรงห้ามเสีย2ครั้ง พอครั้งที่3ก็จะทรงรับอาราธนา อย่างไรก็ตามได้ทรงปลอบพระอานนท์ให้คลายโศกเศร้าเสียใจว่า อานนท์เราได้เคยบอกเธอไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือ ว่าบุคคลย่อมต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พึงใจเป็นธรรมดา จะหวังให้ได้ดังใจเสมอไปย่อมไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมมีการสูญสลายเป็นธรรมดา จะปรารถนาว่าอย่าต้องทำลายเลยย่อมเป็นไปไม่ได้ ตรัสดังนี้แล้วชวนพระอานนท์เข้าสู่ป่ามหาวัน รับสั่งให้พระอานนท์ประกาศให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหมดที่อยู่ในเมืองเวสาลี มาประชุมกันที่อุปัฏฐานศาลาคือที่ปฏิบัติบำรุงสงฆ์อาจเป็นหอฉันและใช้เป็นที่ประชุมได้ด้วย เมื่อภิกษุสงฆ์ประชุมกันพร้อมแล้ว ได้ทรงแสดงธรรมซึ่งเรียกชื่อว่าอภิญญาเทสิตธรรม คือธรรมที่ทรงแสดงไว้เพื่อความรู้ยิ่ง คือสติปัฏฐานสี่ความเพียรชอบสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดและมรรคมีองค์แปดรวม37ประการ ทั้งหมดนี้เรียกว่าโพธิปักขิยธรรมก็มี ทรงขอร้องให้ภิกษุทั้งหลายศึกษาเล่าเรียนด้วยดี สนใจอบรมให้มากซึ่งธรรมเหล่านี้เพื่อความยั่งยืนตั้งอยู่ได้นานแห่งพรหมจรรย์คือพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์สุขแก่คนหมู่มากเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก ตรัสย้ำอีกว่า สังขารทั้งหลายมีความสิ้นความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ขอให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ด้วยความไม่ประมาท พระองค์จักปรินิพพานในอีก3 เดือนข้างหน้า และแล้วตรัสพระพุทธพจน์เป็นทำนองให้เกิดความสังเวชสลดใจปลงได้ และให้มีความอุตสาหะวิริยะเพื่อสิ้นทุกข์โดยนัยยะว่า ทั้งคนหนุ่มคนแก่ทั้งพาลและบัณฑิตทั้งคนร่ำรวยและคนยากจนล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตาย เหมือนภาชนะดินทุกชนิดย่อมมีการแตกเป็นที่สุด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เช่นกันมีความตายเป็นที่สุด วัยของเราแก่ง่อมแล้วชีวิตของเราน้อยนัก เราจำต้องละท่านทั้งหลายไป แต่เราได้ทำที่พึ่งของเราไว้เรียบร้อยแล้ว ขอเธอทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติมีศีลดีมีจิตใจมั่นคงคอยรักษาจิตของตนด้วยดี ผู้ใดไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ผู้นั้นจักละการเวียนว่ายตายเกิดพ้นทุกข์ได้แน่นอน เช้าวันรุ่งขึ้น เสด็จบิณฑบาตที่เมืองเวสาลี เสวยเสร็จแล้วเสด็จออกจากเมืองเวสาลี ทรงเหลียวดูเมืองเวสาลีเป็นนาคาวโลก คือทรงเหลียวทอดพระเนตรแบบพญาช้างคือหมุนกลับไปทั้งพระองค์ พลางตรัสกับพระอานนท์ว่าการเหลียวดูหรือการได้เห็นเมืองเวสาลีของพระองค์เป็นการเห็นครั้งสุดท้ายแล้วเสด็จพุทธดำเนินไปยังบ้านภัณฑคามณที่นั้นตรัสกับภิกษุทั้งหลายถึงอริยธรรมสี่ประการ คืออริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญาและอริยวิมุตติ ว่าเมื่อยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดธรรมทั้งสี่ประการนี้ เราและพวกเธอจึงต้องท่องเที่ยวไปเร่ร่อนไปในสังสารวัฏอันยาวนาน แต่เมื่อรู้แจ้งแทงตลอดอริยธรรมสี่ประการนี้แล้วเราจึงถอนตัณหาเสียได้ไม่มีภพใหม่อีกไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ออกจากพันธคามซึ่งตำราบางเล่มเป็นพันธุคามเสด็จต่อไปยังหัตถีคามอัมพคามชัมพุคามและโภคนครตามลำดับ ประทับอยู่ณอานันทเจดีย์ในเขตโภคนครนั้น ทรงแสดงมหาประเทศหรือข้ออ้างใหญ่แก่ภิกษุสงฆ์ เพื่อการตกลงใจตัดสินว่าอะไรเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าอะไรไม่ใช่ ใจความสำคัญว่า ถ้ามีใครมาอ้างพระศาสดาอ้างสงฆ์อ้างคณะหรืออ้างบุคคลก็ดีว่าเขาได้รับฟังมาจากพระศาสดาหรือจากสงฆ์ จากพระเถระเป็นจำนวนมากผู้เป็นพหูสูตร ทรงธรรมทรงวินัยจากคณะหรือจากภิกษุเถระรูปเดียวผู้เป็นพหูสูตร ทรงธรรมทรงวินัยจากบุคคลแสดงว่านี้เป็นธรรมเป็นวินัยนี่เป็นคำสอนของพระศาสดา อย่ารีบรับหรืออย่ารีบปฏิเสธข้ออ้างนั้น พึงสอบในพระสูตรพึงเทียบในวินัย ถ้าลงกันไม่ได้ก็ขอให้เข้าใจว่านั่นไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระศาสดา จากโภคนครเสด็จเข้าสู่เมืองปาวา ประทับณสวนมะม่วงของนายจุนทะกัมมารบุตรหรือบุตรนายช่างทอง เจ้าของสวนได้สดับข่าวว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จมาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ประทับอยู่ณสวนมะม่วงของตน จึงมาเฝ้าฟังคำสอนอันเป็นเหตุให้ร่าเริงบันเทิงใจในกุศลจริยา แล้วทูลอาราธนาพระศาสดาและภิกษุสาวกเพื่อรับภัตตาหารในนิเวศของตน เมื่อทราบว่าพระศาสดาทรงรับแล้วเขารีบกลับบ้าน จัดแจงขาธนียะหรือของควรเคี้ยวโภชนียาหารหรือของควรบริโภค และสูกรมัทวะอันเพียงพอแก่ภิกษุสงฆ์ ซึ่งบาลีว่าปณีตังขาธนียังโภชนียังปฏิยาทาเปตวาปหูตันจะสูกรมัทวัง เช้าขึ้นไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคและอาราธนาภิกษุสงฆ์เพื่อเสวยและฉันที่บ้านของตน พระศาสดาประทับนั่งเรียบร้อยแล้วตรัสถามถึงสูกรมัทวะ ขอให้ถวายสูกรมัทวะแด่พระองค์เพียงผู้เดียว ส่วนอาหารอื่นๆให้ถวายพระสงฆ์ได้ สูกรมัทวะที่เหลือให้นำไปฝังดินเสีย ตรัสว่า ไม่มีใครในโลกไหนๆที่บริโภคสูกรมัทวะแล้วจะย่อยได้นอกจากพระองค์เอง นายจุนทะได้ปฏิบัติตามพระพุทธดำรัสทุกประการ เสวยเสร็จแล้วทรงอนุโมทนาให้นายจุนทะร่าเริงอาถรรพ์ในกุศลธรรมสัมมาปฏิบัติแล้วเสด็จจากไป หลังจากเสวยสูกรมัทวะของนายจุนทะแล้วพระโรคาพาธรุนแรงขึ้นเสวยเวทนากล้าจวนจะสิ้นพระชน แต่ทรงมีพระสติสัมปชัญญะอดทนต่ออาพาธนั้นอย่างยิ่งยวด ไม่ได้แสดงพระอาการกระวนกระวายแต่ประการใด เสด็จบ่ายพระพักไปสู่นครกุสินารา สูกรมัทวะคืออะไรเป็นปัญหาที่ควรวินิจฉัย ทำไมพระพุทธองค์จึงรับสั่งให้ถวายเฉพาะพระองค์ผู้เดียว ทั้งๆที่นายจุนทะได้เตรียมไว้อย่างเพียงพอหรือเป็นอันมากซึ่งบาลีว่าปหูตัญจะสูกรมัทวัง พระพุทธองค์ทรงประชวรหนักลงเพราะเสวยสูกรมัทวะหรืออย่างไร สูกรมัทวะตามนัยยะคัมภีร์สุมังคลวิลาสินีอรรถกถาทีฆานิกาย ได้อธิบายสูกรมัทวะไว้สามนัยยะคือ 1. เนื้อของสุกรที่ไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไป บาลีว่านาติตรุนัสสะนาติชินัสสะ อ่อนนุ่มสนิท นายจุนทะตกแต่งปรุงเป็นอาหารอย่างดี 2. อาจารย์บางพวกกล่าวว่า สูกรมัทวะคือข้าวอ่อนที่ปรุงอย่างดีด้วยปัญจโครส ถือเอาความว่าข้าวที่หุงอย่างดีด้วยน้ำนมโค 3. อาจารย์บางพวกกล่าวว่า สูกรมัทวะเป็นยาชนิดหนึ่งปรุงด้วยรสายนะวิธีซึ่งมีในคัมภีร์สายนศาสตร์คือคัมภีร์หรือตำรายา นายจุนทะเตรียมยาชนิดนี้ถวายด้วยหวังจะให้พระพุทธเจ้าทรงหายประชวรยังไม่ต้องปรินิพพาน รวมความแล้ว พระอรรถกถาจารย์ผู้รจนาคัมภีร์ทีฆนิกาย อธิบายมหาปรินิพพานสูตรนี่เองก็ยังไม่แน่ใจว่าสูกรมัทวะเป็นอะไร ส่วนคัมภีร์ปรมัตถทีปนีอรรถกถาขุททกนิกายตอนอธิบายปาตลิคามิยวรรคหรือปาตลิคามิวรรค คัมภีร์อุทานพระไตรปิฎกเล่ม 25 พระอรรถกถาจารย์คือท่านธรรมปาละรุ่นหลังพระพุทธโฆษาจารย์เล็กน้อยเป็นชาวอินเดียเหมือนกัน ได้แสดงมติที่แปลกจากคัมภีร์สุมังคละวิลาสินีไปบ้างเช่นแสดงว่า 1. สูกรมัทวะคือเนื้อหมูที่อ่อนนุ่มไม่ระบุว่าเป็นหมูที่อยู่ในวัยใด 2. อาจารย์บางพวกว่า สูกรมัทวะไม่ใช่เนื้อหมูแต่เป็นหน่อไม้ชนิดหนึ่งที่หมูชอบกินหรือหมูเหยียบย่ำไปมา 3. อาจารย์บางพวกว่าเป็นเห็ดชนิดหนึ่งเรียกว่าอหิฉัตตกะมีลักษณะเหมือนงูแผ่แม่เบี้ย รวมความว่า พระอรรถกถาจารย์ผู้รจนาคัมภีร์ต่างๆก็ยังไม่แน่ใจว่าสูกรมัทวะคืออะไร อย่างไรก็ตาม การที่พระพุทธองค์รับสั่งให้ถวายพระองค์เพียงผู้เดียวและที่เหลือให้นำไปฝังเสียนั้นแสดงว่าต้องเป็นสิ่งที่เป็นพิษแน่ ข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นพิษก็คือ เมื่อพระพุทธองค์เสวยแล้วทรงพระประชวรมากขึ้นจนเกือบจะสิ้นพระชน บาลีว่าคโรอาพาโท เวทนาวัตตันติมรณันติกา พระสังคีติกาจารย์คืออาจารย์ผู้ทำสังคายนากล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าได้ฟังมาว่า พระผู้มีพระภาคผู้เป็นปราชญ์เสวยอาหารของนายจุนทะแล้วทรงประชวรหนักถึงจวนสิ้นพระชน เพราะลงพระบังคนอย่างแรงตรัสกับพระอานนท์ว่า เราไปเมืองกุสินารากันเถิด ขณะบ่ายพระพักสู่นครกุสินารานั้นทรงเหน็ดเหนื่อยมาก จึงทรงแวะพักที่ใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง รับสั่งให้พระอานนท์ช่วยปูผ้าสังฆาติพับเป็น4 ชั้น ประทับนั่งพักผ่อนทรงกระหายน้ำ รับสั่งให้พระอานนท์ไปนำน้ำมาถวาย พระอานนท์ทูลว่าเกวียนเป็นจำนวนมากเพิ่งผ่านลำธารไป น้ำขุ่นไม่สมควรจะเสวย ขอให้เสด็จต่อไปอีกหน่อยก็จะถึงแม่น้ำกากุธาซึ่งมีน้ำใสสะอาดมีท่าลงราบเรียบ แต่พระพุทธองค์ยังคงตรัสยืนยันเช่นนั้นถึง3 ครั้ง พระอานนท์จึงถือบาตรไปตักน้ำซึ่งขุ่นข้นอยู่เดิม เมื่อพระอานนท์เข้าไปใกล้ก็กลับใสสะอาด พระอานนท์ได้มองเห็นความอัศจรรย์นั้น ได้น้ำมาถวายพระศาสดาและกราบทูลว่า พระตถาคตทรงเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากเหลือเกิน พระศาสดาได้เสวยน้ำเพื่อระงับความกระหายแล้ว เวลานั้นเอง โอรสของมัลลกษัตริย์แห่งกรุงกุสินาราชื่อปุกกุสะ ออกจากนครกุสินาราเพื่อไปนครปาวา เขาเป็นศิษย์ของอาลารดาบทกาลามโคต ซึ่งเคยเป็นอาจารย์สอนเรื่องฌานให้พระพุทธเจ้า ในสมัยเมื่อพระองค์ออกแสวงหาสัจธรรมอยู่ เขาเห็นพระศาสดาประทับอยู่ใต้ร่มไม้จึงเข้าไปเฝ้ากราบทูลว่า น่าอัศจรรย์จริงที่บรรพชิตมีปกติอยู่อย่างสงบ เคยทราบว่า คราวหนึ่งอาลารดาบทกาลามโคตนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ต้นหนึ่งขณะเกวียนเป็นอันมากผ่านไป ชาวเกวียนคนสุดท้ายแวะเข้าไปหาท่าน ถามว่าเห็นเกวียนเป็นอันมากและได้ยินเสียงเกวียนหรือไม่ท่านตอบว่าไม่เห็นและไม่ได้ยินทั้งที่ไม่ได้หลับเลย ผ้าของท่านก็เปื้อนธุลีคือฝุ่นจากล้อเกวียน น่าอัศจรรย์จริงๆ บรรพชิตมีปกติอยู่อย่างสงบ พระศาสดาตรัสเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งพระองค์ประทับอยู่ที่โรงกระเดื่องในเมืองอาตุมา เวลานั้น ฝนกำลังตกอย่างหนักฟ้าลั่นเสียงสนั่นผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงลงมาด้วย ชาวนาสองพี่น้องและโคถึกสี่ตัวถูกสายฟ้าฟาดใกล้โรงกระเดื่องนั่นเอง ชาวบ้านในเมืองอาตุมาพากันออกมาชุมนุมกันเพื่อดูชาวนาสองพี่น้องและโคถึกสี่ตัว พระองค์เสด็จออกจากโรงกระเดื่อง เสด็จจงกรมคือเดินไปเดินมาใกล้โรงกระเดื่องนั่นเอง มีคนคนหนึ่งเข้ามาหาพระองค์ตรัสถามว่า ประชาชนมาชุมนุมกันเรื่องอะไร คนผู้นั้นทูลถามว่าไม่ได้ยินอะไรเลยหรือ ฝนตกอย่างหนักฟ้าร้องคลืนครั่นผ่าเปรี้ยงเปรี้ยง จนชาวนาสองพี่น้องตายไป และโคถึกอีกสี่ตัวด้วยท่านอยู่เสียที่ไหนเล่า เราอยู่ที่นี่เอง ท่านไม่เห็นไม่ได้ยินและไม่หลับหรือไม่เลย ชายผู้นั้นรู้สึกแปลกใจมากในเรื่องนี้ และคิดว่า บรรพชิตมีปกติอยู่ด้วยความสงบหนอ ดูก่อนปุกกุสะ ท่านคิดว่าผู้ที่นั่งอยู่ไม่หลับไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงเกวียนเป็นอันมากผ่านไป กับผู้ที่นั่งอยู่ไม่หลับไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าในขณะที่ฝนตกอย่างหนัก อย่างไหนทำได้ยากกว่า คือใครมีปกติอยู่ด้วยความสงบมากกว่า ปุกกุสะเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต และได้ถวายผ้าเนื้อดีมีสีเหมือนทองหรือสิงคีวันสองผืน พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้ถวายพระอานนท์ผืนหนึ่ง พระองค์ทรงครองเองผืนหนึ่ง แล้วทรงแสดงธรรมให้ปุกกุสะอาจหารร่าเริงในกุศลจริยา เขาถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วจากไป พระอานนท์มองเห็นพระชวีวันของพระพุทธองค์ผ่องใสยิ่งนัก ผ้านั้นก็งามรุ่งโรจน์ประดุจถ่านไฟที่ปราศจากเปลว จึงกราบทูลถึงความประหลาดใจของตน ที่เห็นพระผู้มีพระภาคมีพระชนมากแล้วทรงพระชราแล้วทั้งทรงพระประชวรด้วย แต่พระชวีผุดผ่องยิ่งนัก พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นอย่างนี้เอง พระชวีวันของพระองค์จะงามผุดผ่องอย่างยิ่งในสองกาล คือในวันที่จะตรัสรู้และในวันที่จะปรินิพพาน เสด็จต่อไปยังแม่น้ำกกุธา ลงสงเสวยตามพระอัธยาศัยแล้วเสด็จถึงสวนมะม่วงแห่งหนึ่ง รับสั่งให้พระจุนทะพับผ้าสังฆาติเป็นสี่ชั้นปูถวายพระทรงเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน บรรทมแบบสีหสายยาหรือตะแคงขวา มีพระสติสัมปชัญญะ ตั้งพระทัยว่าจะลุกขึ้นหรืออุทานะสัญญาณตรงนี้เอง พระพุทธองค์ทรงหวนระลึกถึงนายจุนทะผู้ถวายสูกรมัทวะพระกยาหารมื้อสุดท้าย เกรงว่าใครๆจะติเตียนนายจุนทะ และนายจุนทะเองจะร้อนใจ รับสั่งกับพระอานนท์ให้บอกนายจุนทะว่า อย่าร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อาหารที่มีอานิสงส์มากมีอานิสงส์เสมอกันมีอยู่สองครั้ง คือครั้งหนึ่งเมื่อพระองค์เสวยแล้วได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คืออาหารที่นางสุชาดาถวาย และอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระองค์เสวยแล้วปรินิพพาน คืออาหารที่นายจุนทะถวาย สิ่งที่นายจุนทะทำนั้นเป็นไปเพื่ออายุวรรณะสุขยศและสวรรค์และความยิ่งใหญ่ในอนาคต ตรัสย้ำว่า บุญย่อมเจริญแก่ผู้ให้ เวรภัยย่อมไม่มีแก่ผู้สำรวม ผู้ฉลาดย่อมละบาปผู้นิพพานเพราะสิ้นราคะโทสะและโมหะ เสด็จต่อไป ทรงข้ามแม่น้ำหิรัญยวดีถึงสาลวันอันเป็นที่พักผ่อนของมัลลกษัตริย์แห่งนครกุสินารา รับสั่งให้พระอานนท์ตั้งเตียงหันศีรษะไปทางทิศอุดรระหว่างไม้สาละทั้งคู่ ทรงบรรทมอย่างสีหไสยา ซ้อนพระบาทให้เหลื่อมกันเล็กน้อย คือไม่ใช่ยืดตรงจนเกร็ง ทรงมีพระสติสัมปชัญญะ เวลานั้น ไม้สาละผลิดอกสะพรั่งนอกฤดูกาล ร่วงหล่นโปรยปลายลงยังสรีระของพระตถาคต ดอกไม้ทิพย์ของหอมอันเป็นทิพย์ก็ร่วงหล่นลงมาเพื่อบูชาพระสรีระของพระศาสดา ดนตรีทิพย์ก็บรรเลงอยู่เพื่อบูชาพระตถาคต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภการบูชานี้และตรัสกับพระอานนท์ว่า ผู้ที่ได้ชื่อว่าบูชาพระองค์อย่างแท้จริงนั้น คือผู้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติชอบหรือปฏิบัติถูกต้องตามฐานะของตนของตน ถ้าทำได้อย่างนั้นชื่อว่าเคารพนับถือบูชาพระองค์ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ขณะนั้นพระอุปวานะยืนถวายงานพัดอยู่ตรงเบื้องพระพักตร์ของพระศาสดา ทรงรับสั่งให้พระอุปวานะถอยออกไปเสีย พระอานนท์สงสัยว่าพระอุปวานะปฏิบัติบำรุงพระศาสดามาเป็นเวลานาน เหตุไฉนในวาระเช่นนี้พระพุทธองค์จึงรับสั่งให้ถอยออกไปเสียจึงทูลถามความสงสัยนั้น พระศาสดาตรัสว่า พวกเทวดาในหมื่นโลกธาตุมาเฝ้ากันมากเพื่อบูชาพระองค์ในวันปรินิพพาน บริเวณโดยรอบ12โยชน์จากที่ประทับไป ไม่มีช่องว่างแม้เพียงเล็กน้อยเท่าปลายขนทรายที่เทวดาผู้มีศักดิ์ต่างๆจะไม่สถิตอยู่ เทวดาเหล่านั้นนึกตำหนิพระอุปวานะอยู่ว่า พวกเขาตั้งใจมาถวายบังคมพระศาสดามาเห็นพระศาสดา แต่ภิกษุรูปนั้นยืนบังเสียดังนี้ พระอานนท์ทูลถามถึงอาการของเทวดาเหล่านั้นว่าเป็นอย่างไรตรัสตอบว่าเทวดาบางพวกเศร้าโศกมาก บางพวกที่ปราศจากราคะแล้วเช่นพวกพรหมชั้นสุทธาวาสได้อนาคามีแล้วละกามราคะได้แล้วก็ปลงธรรมสังเวชว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงจะหวังให้เที่ยงได้อย่างไรเล่า ต่อจากนั้น พระอานนท์เริ่มทูลถามข้อข้องใจต่างๆของท่าน เพื่อว่าเมื่อพระศาสดาปรินิพพานแล้วจะได้ชี้แจงแก่ผู้สงสัยได้ถูกต้องมีตามลำดับดังนี้ 1. เรื่องสังเวชนียสถาน พระอานนท์ทูลถามว่าเมื่อก่อนนี้เมื่อออกพรรษาแล้วภิกษุทั้งหลายต่างก็จาริกมุ่งหน้ามาเฝ้าพระศาสดา หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ภิกษุเหล่านั้นควรจะไปที่ใด พระศาสดาตรัสตอบว่า ควรไปยังสถานที่สี่แห่ง คือสถานที่พระองค์ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่ทรงแสดงธรรมจักรและสถานที่ปรินิพพาน เมื่อจาริกไปยังสถานที่เหล่านี้มีจิตเลื่อมใส สิ้นชีพลงก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ 2. เรื่องการปฏิบัติเกี่ยวกับสตรีเพศหรือมาตุคาม พระอานนท์ทูลถามว่า ควรปฏิบัติต่อมาตุคามอย่างไร ตรัสตอบว่าการไม่ดูไม่เห็นเสียได้เป็นการดี ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นต้องพบก็อย่าสนทนาด้วย ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็ให้มีสติไว้ สนทนาอย่างมีสติ อย่าปล่อยให้หลงไหลในรูปเสียงเป็นต้นของสตรี 3. เรื่องการปฏิบัติในพระพุทธสรีระ เกี่ยวกับเรื่องนี้ พระพุทธองค์ตรัสตอบพระอานนท์ว่า พวกเธออย่าได้ขวนขวายเพื่อบูชาสรีระของตถาคตเลย แต่จงมีความเพียรพยายามให้เป็นไปติดต่อในประโยชน์ของตนของตน จงเป็นผู้ไม่ประมาททำความเพียรอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อให้บรรลุประโยชน์ของตนเถิด สำหรับสรีระของพระองค์นั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกษัตริย์พราหมณ์คหบดีผู้เลื่อมใสในพระองค์จะพึงทำกัน พระอานนท์ทูลถามว่า เขาเหล่านั้นควรปฏิบัติต่อพระพุทธสรีระอย่างไรตรัสตอบว่า ให้ปฏิบัติอย่างเดียวกับที่ปฏิบัติต่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิ คือห่อด้วยผ้าใหม่และซับด้วยสำลีทำเป็น500ชั้น แล้วเชิญพระสรีระลงในรางเหล็กซึ่งเต็มด้วยน้ำมันครอบด้วยรางเหล็ก ทำด้วยจิตกาธานหรือเชิงตะกอนด้วยไม้หอมล้วน ถวายพระเพลิงพระสรีระแล้วสร้างสถูปบรรจุพระอัฐิไว้ที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง สรีระของพระเจ้าจักรพรรดิอันบุคคลพึงปฏิบัติอย่างไร ควรปฏิบัติต่อสรีระของพระองค์อย่างนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ผู้มีจิตเลื่อมใสบูชาสักการะตลอดกาลนาน ต่อจากนั้น ได้ทรงแสดงบุคคลสี่จำพวกซึ่งควรแก่การบรรจุอัฐิไว้ในสถูป และเป็นที่บูชาสักการะของมหาชน เรียกบุคคลสี่จำพวกนี้ว่าถูปารหะบุคคล คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นพระอริยบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพระอรหันตสาวก และพระเจ้าจักรพรรดิธรรมิกราช ทั้งนี้ด้วยเหตุผลว่า เป็นผู้มีคุณธรรมควรแก่การบูชา และทำให้ผู้บูชาสักการะประสบผลดีนานาประการมีความสุข และไปสู่สุคติสวรรค์เมื่อสิ้นชีพแล้ว เมื่อไม่มีอะไรจะทูลถามแล้วพระอานนท์ก็ถอยออกไป ไปยืนเกาะลิ่มประตูซึ่งทำเป็นรูปศีรษะวานรหรือกปิสีสังร้องไห้อยู่ ด้วยรำพึงว่า พระศาสดาซึ่งเป็นที่พึ่งของตนจากปรินิพพานเสียแล้ว ตัวท่านเองยังไม่สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิงยังมีอาสวะอยู่ ต่อไปจะได้ใครเป็นผู้แนะนำเพื่อความสิ้นกิเลส